นี้ครับพาคุณผู้ชมไปที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่กันครับในฐานะที่ผมเองเนี่ยก็เป็นเด็กใต้เหมือนกันนะในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้มีการเปิดปฏิบัติการนะครับกวาดล้างเด็กแว้นซิ่งจักรยานยนต์ป่วนเมืองจริงๆในฐานะเด็กใต้อย่างที่บอกกันเราเองเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นเด็กแว้นเท่าไหร่นักเวลาบางทีคุยกันเราก็จะนึกภาพเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมครับในพื้นที่ที่มีถนนใหญ่ๆในอย่างพื้นที่สี่แยกนะฮะที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีสี่แยกทางไปสนามบินนอกที่หาดใหญ่พื้นที่ตรงนี้หกเลนครับเต็มๆเลยก่อนที่จะถึงสนามบินผมตีว่าน่าจะประมาณ
ครับ อืม โอ้โฮ
ห้าถึงหก กิโลประมาณนั้นเลยนะครับมันทำให้มีเด็กแว้นเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็ซิ่งจักรยานยนต์ในทางป่วนเมืองนะฮะเกิดขึ้นมาบ่อยมากไม่แน่ใจว่าตั้งชื่อแก๊งกันหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบแก๊งลูกเนียงแก๊งลูกตอแก๊งทางพร้าวอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.หาดใหญ่ครับไปจับควบคุมตัวกันมาได้จักรยานยนต์มาสามสิบห้าคันแล้วก็รวมไปถึงรวบเอานะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงนี่ก็จะเรียกว่าสกอยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ทั้งหมด สี่สิบ คนด้วยกันครับคุณผู้ชมเพียงแค่คืนเดียวนะฮะมีการยึดของกลางอย่างที่บอก สามสิบห้า คันคือมาวิ่งรถเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลา สองนาฬิกาครับเขาบอกว่าทำแบบนี้เป็นประจำทุกศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ครับ อ่ะเรื่องของเด็กแว้นคุณผู้ชมครับเออ Fast and Furious นะฮะเหลือเกินโดยเฉพาะทางที่มันเป็นเลนแบบใหญ่ๆตรงบริเวณสี่แยกไฟแดงสนามบินนอกคุณผู้ชมครับแล้วก็รวมไปถึงสนามบินในเราจะเห็นบ่อยมากครับจักรยานยนต์ที่มารวมตัวกันแบบนี้แต่ปกติแล้วผมพูดตรงๆนะในฐานะที่ผมเป็นเด็กใต้เลยเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นเด็กแว้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่าไหร่เวลาเราเจอข่าวเด็กแว้นเราก็จะเจอในพื้นที่ใหญ่ๆถูกไหมฮะพื้นที่ที่มีถนนใหญ่ๆอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันสามารถวิ่งไปได้ไกลแล้วก็วิ่งได้เยอะแต่พอเจอพื้นที่ถนนเล็กๆอย่างต่างจังหวัดเองเนี่ยมันก็วิ่งลำบากเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ครับในการปฏิบัติการกวาดล้างเด็กแว้นซิ่งจักรยานยนต์ป่วนเมืองนะฮะที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่ครับนำโดยพันตำรวจเอกภูมิบานทิพย์นะฮะผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาพันตำรวจโททัชนนท์แก้วจันทร์สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่ท่านเองก็นำกำลังฝ่ายป้องกันปราบปรามครับรวมไปถึงฝ่ายจราจรสภ.หาดใหญ่นะฮะเปิดปฏิบัติการกวาดล้างจับกลุ่มนะฮะกลุ่มเด็กแว้นที่มั่วสุมแข่งรถในทางนี่แหละปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะจับแค่หมวกกันน็อกคุณผู้ชมครับ
ครับ
เราจะเห็นหมวกทองใช่ไหมฮะถ้าเกิดพูดง่ายๆตามภาษาเด็กๆพอเจออุ้ยมีตำรวจหมวกทองมาโอ้โหทุกคนก็จะกลัวว่าต้องโดนจับค่าปรับแน่นอนนะครับซึ่งต่างจังหวัดเองเนี่ยจุดตรวจจุดสกัดจะน้อยมากอยู่แล้วนี่แหละมันก็เลยเหิมเกริมกันไงคุณ
ครับ
มีการมารวมตัวกัน
โอ้โฮ เด็กนี่หน้าตายังเด็ก ถึงแม้ว่าจะเบลอภาพหรือว่าเซนเซอร์ไปบางส่วนก็ตาม
อืม
แต่ว่าดูก็คือน้อง ๆ นี่ยังเป็นเด็กวัยรุ่นกันอยู่เลย
ครับเนี่ยเนี่ยตัวน้อยคุณผู้ชมดูนะเสื้อดำเนี่ยกางเกงเหลืองคือตัวเตี้ยอยู่เลยคุณ
อันนี้อาจจะเป็นประถม หรือไม่ก็
โอ
ม.
้
ต้น นะครับ
เนี่ยแล้วก็มีน้องผู้หญิงด้วยนะคุณผู้ชมนะก็ใช้คำว่าเยาวชนนะครับเพราะว่า แต่ละคนเนี่ยยังอายุไม่บรรลุนิติภาวะหรือว่า สิบแปด ปีอยู่เลยเนี่ยก็มารวมตัวกันไม่แน่ใจเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าหรือว่ามาเจอกันเฉพาะวันแข่งรถนะครับเขาบอกว่ามารวมตัวกันช่วงคืนวันเสาร์ต่อเนื่องถึงวันอาทิตย์เลยนะฮะและทำอย่างนี้เป็นประจำด้วยคือก่อนหน้านี้ที่ตำรวจยังแบบว่าไม่ได้จับกุมอย่างจริงจังอันนี้ต้องยอมรับจริงๆคุณผู้ชมครับเพราะว่ายังไม่มีคนแจ้งเข้ามาแล้วก็รวมตัวกันอาจจะแบบแค่ ห้าถึงหก คันหรือมากสุดอาจจะสิบกว่าคันเท่านั้นเองแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับพอนี่แหละครับเห็นตำรวจละหลวมหน่อยก็รวมตัวกันจนขนาดนี้แหละฮะสี่สิบรายจักรยานยนต์สามสิบห้าคันสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่เองก็เลยเมื่อคืนนี้ครับกระจายกำลังปิดล้อมบริเวณสี่แยกสนามบินนอกเส้นท่าท้อนนะฮะถึงสนามบินนอกในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่ทางเข้าสนามบินหาดใหญ่นะครับคือพื้นที่ทางเข้าสนามบินหาดใหญ่เนี่ยใครที่เดินทางบ่อยๆจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นพื้นที่แบบโอ้โหเลนแบบใหญ่มากกว้างมากผมไม่แน่ใจว่าหกเลนหรือเปล่านะคือมันสวนทางกันได้แต่ถนนมันกว้างจริงๆเนี่ยเขาก็จะขับกันมาตั้งแต่ควนลังยาวไปจนถึงสนามบินหาดใหญ่กันไปเลยทีเดียวจนเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถล็อกจักรยานยนต์แล้วก็ตรวจยึดเอาไว้ได้สามสิบห้าคันนะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นทั้งชายและก็หญิงรวมสี่สิบคนด้วยกันตอนแรกบางส่วนนะฮะที่เขาขับกระจายกระจายกันไปเนี่ยพยายามจะขับหลบหนีด้วยแต่ก็ไม่ทันนะครับเพราะว่าถูกตำรวจเข้าปิดล้อมจับกลุ่มแบบสายฟ้าแลบนะฮะคือตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้จับแค่แบบสมมติว่ามันเหมือนเป็นการต้อนอ่ะคุณ
ครับ
ขอโทษนะฮะสมมุติว่าเป็นภาพเหมือนต้อนวัวต้อนแพะเราก็จะเห็นแบบว่าตำรวจถือไม้เบอร์หรือว่าคนถือไม้ไปต้อนวัวอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นการต้อนแบบปิดหัวปิดท้ายปิดขวาปิดซ้ายแล้วก็มารวมกันอยู่ในจุดเดียว
ฮะ ก็ค่อยๆละกันนะฮะเพื่อที่จะมาเรียกอ่ามากระชับพื้นที่
อืม ถูกต้อง
นะครับแล้วก็อาจจะมีการนะครับตักเตือนน้องๆเด็กๆนะครับที่เข้าร่วมก๊วนในการ
ครับ อืม
แว้นซิ่งในครั้งนี้
คือทั้งหมดก็นั่นแหละครับส่งไปที่สภ.หาดใหญ่นะฮะจริงๆทำอย่างที่คุณอั้นบอกเลยคือเป็นการอบรมแล้วก็ทำประวัติเอาไว้แต่ถามว่าไปลงบันทึกประจำวันอะไรขนาดนั้นไหมไม่ตรวจยึดรถเอาไว้ถ้าเกิดรถคันไหนที่มันถูกต้องก็ปล่อยกลับแต่คันไหนที่มันแต่งจนเกินไปเสียงดังเกินไปเอากระจกออกเงี้ยก็ต้องเอากระจกกลับเข้ามาติดให้เหมือนเดิมอันไหนที่เปลี่ยนแปลงท่อรถก็ต้องเอาท่อกลับมาติดให้เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำทันบนเยาวชนและผู้ปกครองนะครับห้ามกลับมารวมตัวแข่งรถสร้างความเดือดร้อนอีกเขาบอกด้วยนะครับอันนี้เตือนเลยนะขออนุญาตรายงานแล้วก็แจ้งไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับถ้าเจออีกครั้งหนึ่งนี่คือยึดรถแล้วก็อาจจะแบบว่าโดนจับติดเข้าคุกจริงๆนะเอาเป็นว่าเตือนด้วยละกันนะครับ
ครับ อืม ครับ